เดี๋ยวเราสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเป่าขนเด็กๆนะครับ ตั้งแต่กลับจากจังหวัดเลยนะครับ ยังไม่เคยเป่าขนกันสักทีเลย เดี๋ยวมาดูว่าฝุ่นเด็กๆจะเยอะขนาดไหนนะครับ
เฮ้ยเจ้าเสียหยังตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเสียหยังเว้ยเฮ้ยอยู่บ่ได้เด้อ
สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเป่าขนให้เด็กๆทุกตัวเลยนะครับ มาดูกันซิว่าเด็กๆฝุ่นในตัวจะเยอะขนาดไหน ขนจะร่วงขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ขนเด็กๆกำลังร่วงเลยครับผม
มานี่ บูมานี่
เฮ้ยยังนี่จะเป็นบูก่อนมา
ชาบูมานี่เร็ว เร็วเร็วมา
เฮ้ยบูบ่อยากเป่าเว้ย
มาตั้ง
ไอ้เสียวบูแท้ๆอยู่บ่ได้แล้วไปกัน
บูมานี่ ชาบู
อุ้ยไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะเออทำไมต้องเป็นโอชิด้วยอ่ะ โอชิเหรอ เออโอชิไม่อยากเป่าเลยตาโอชิไม่อยากเป่าอ่ะอุ้ยหนีไม่ทันอ่ะ อืมตาจะเป่าให้โอชิจริงๆเหรอ
อ่าอยู่นิ่งๆแป๊บเดียว
เออเอาแล้วเหรอ เอ้ย มันแรงนะตาอุ้ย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  เออสบายดีอะ อ่ะ สบายจริงๆด้วย เป่าเลยตาเป่าเลยอืม ดูครับขนเด็กๆเยอะมากเลยนะครับ ทั้งฝุ่นทั้งอะไรนะครับผม โอ้ตา ทำไมอ่ะเลิกเป่าแล้วเหรอ โอชิกำลังฟินเลย เป่าเลยเป่าเลยโอเคโอเค
อือหือฝุ่นเยอะมากนะครับผมสำหรับเด็กๆนะฮะ ดูครับเราเป่าโอชิก่อนเลยนะครับฝุ่นเต็มขนครับดูดูข้างหลังผมครับผม ขนโอชินะครับกำลังร่วงนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังขนร่วงนะครับ เป่ายากเป่าเย็นนะครับผมตอนสุดท้ายก็ดูโอชิหนี
ตอน
<laughs> เออเป่ายังไม่เสร็จเลยโอชิหนีไปแล้วดูขนนะครับข้างหลังดู
เอ๊ยยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยอย่าบอกเด้อว่าตัวต่อไปเป็นข้าวปั้น ฮ่าฮ่าฮ่าว่าแล้ว ก็ว่าแล้วว่าสิออกไปข้างนอกแล้ว เฮ้ยเห็นว่าบอกแล้วว่าเป็นข้าวปั้นแท้ๆ ว่าบ่เคยผิดคำเลยโอ้ย ต้องยอมแล้วเอาเป่ารถเป่ารถ
ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ฝุ่นเยอะทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เป่าขนให้เด็กๆนะครับ ตั้งแต่กลับจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์แล้วนะครับ ผมที่ยังไม่ได้เป่าขนให้เด็กๆไม่ได้อาบน้ำให้เด็กๆเลยนะครับ ก็เลยสะสมฝุ่นนะครับผมโอ้โห เยอะเลยนะครับแต่ละตัว สุดท้ายแม่ข้าวปั้นก็เป่าเสร็จแล้วครับผมโอ้โห
ไปสบายเจ้าแต่ว่าเฮ้ยอยู่หูจังสี่ให้เป่าตั้ มาแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวไหนจะมา นี่ก็คือ น่าจะเป็นชาบูนะครับผมตัวนี้เป็นชาบูแต่ชาบูนี้ขนกำลังร่วงมากๆนะครับฝุ่นก็เยอะด้วยครับ ก็คือชาบูชาบูนี่คือสุดๆแล้วครับผมของทุกตัวเลยครับ อืมดูฝุ่นครับผม ทั้งฝุ่นทั้งขนนะ เดี๋ยวดูครับว่าการเป่าขนของชาบูเนี่ยลำบากที่สุดในทุกตัว ในห้าตัวที่เราเป่าวันนี้เลยนะครับ ดูครับ อือทั้งฝุ่นทั้งขนนะครับ เพราะว่าน้องๆนะครับกำลังจะผัดขนนะครับ ดูสิครับ ขน อือหือ อือหือ เป่านะครับ เนี่ย เป่าแล้วหลุดออกมานะฮะ ดูดูข้างหลัง ดู อืม ก็คือชาบูนี่คือหนักสุดแล้วครับผมตอนนี้ ทั้งฝุ่นทั้งขนนะฮะ ก็คือหลุดร่วงเลยดูครับ อือดูขนร่วง ขนนี่กระจายเลยครับผมเป็นก้อนเป็นก้อนออกมาเลยนะครับ ดูดูดูครับ จับยังไงก็ออกครับผม ก็คือชาบูครับ ตอนนี้กำลังจะผัดขนนั่นเองนะครับผม เยอะที่สุดเลยครับ อือหือ ดูครับ ฝุ่นด้วยดูใกล้ๆครับผม อือหือ นี่ก็คือละอองนะที่ออกมานะครับ ก็คือเป็นขนของน้องชาบูนั่นเองครับผม เยอะไหมล่ะครับ นี่แหละครับก็คือสภาพของชาบูนะครับผม ตอนนี้น้องก็ขนฟูนะครับอ้วนตุ้นเลยนะครับผม เพราะว่าขนหลุดออกมาแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ ของชาบูดูขนนะ เยอะมากครับ เดี๋ยวดูมาดูตัวต่อไปนะครับว่าได้อะไรมาได้ตัวไหนมา น่าจะได้เป็นตัวตึงนะครับผม <laughs> ก็คือโนรินะครับ ไม่แพ้กันนะครับผมแต่ละตัว ดูทั้งฝุ่นทั้งขนนะฮะก็คือเต็มตัวผมแล้วครับ ตอนนี้ ดูตรงไหล่ครับตรงไหล่ตรงเสื้อสีเหลืองโอ้โห ก็คือขนเต็มจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาจัดการกับตัวตึงนะครับผมโนรินะครับ ตัวนี้ ก็ไม่ต่างกันนะครับ ฝุ่นขนนะครับผมเต็มที่เลยครับ จัดการไปเรื่อยๆนะครับ อือหือ แต่ก็ยังเบากว่าน้องชาบูนะครับผมชาบูหนักสุดเลยนะครับผมตอนนี้ สำหรับตัวต่อไปก็คือน้องลักกี้นะครับผ มเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ดูนะครับผม สภาพก็ไม่ต่างกันครับทั้งฝุ่นทั้งขนนะครับผมเต็มไปทั้งหมดเลยนะครับ ต้องทำความสะอาดให้ครบทุกตัวนะครับเพราะว่าน้องๆไม่ได้ทำความสะอาดมาเกือบเป็นเดือนแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับตัวอื่นนะครับผมโอ้โหดีใจครับผมรู้สึกว่าสบายตัวนะครับวิ่งไปวิ่งมาเล่นกันอยู่นะครับผมทั้งแม่ปั้นทั้งอะไรนะฮะ แล้วก็เป่าให้จนกว่าจะเสร็จครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับพัดลมตัวเดียวนะครับอยู่ตรงนี้ ใกล้จะพังแล้วนะครับผม ก็ถ้า เอฟ ซี คนไหนนะครับใจบุญใจ นะนะครับจะช่วยผมซื้อพัดลมตัวใหม่นะครับผมก็เรายินดีต้อนรับนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอ้ย จะเสร็จแต่ละตัวโอชิหนี เดี๋ยวเรามาดูผลงานฮะ ข้าวปั้นก็สวยไหมอ่าข้าวปั้นสวยนะ โอ้โหสวยมาก นี่ฮะขน ที่เราเป่าออกมาเมื่อกี้นะฮะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะ ดู เนี่ยไอ้ที่ขาวๆเนี่ยใช่หมดเลย อืม นี่ด้านนู้นก็เต็มฮะ ที่สีขาวๆนี่ใช่หมดเลย ดู นี่ นี่คือขนเด็กๆที่เป่าออกมานะฮะ ยังไงโนเละฮะ เราดูสภาพผม เงา โอ้ยขอตัวไปเป่าหัวตัวเองก่อนนะครับโอ้โห โอ้โห เสร็จโอชิหนี เดี๋ยวเป่าทำความสะอาด ทุกอย่างเก็บขนเด็กๆก่อนฮะเดี๋ยวปลิวไปที่อื่นนะครับผมเดี๋ยวจะปล่อยเด็กๆออกไปเล่นข้างนอกแล้วไป มามามา ตาทำความสะอาดตัวเองก่อนโอ้ย เข้าตาหมดแล้วลูกไป ฮะ ไปวิ่งเล่นแล้วก็ไปขุดตมเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็คือสบายตัวนะฮะ ขนที่ร่วงหลุดออกเยอะนะฮะ ผมไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ไม่ได้เป่าขนมาให้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว งานใหญ่เลยครับไม่ได้อาบน้ำ มาทำไมบูนี่ขนฟูเลยนะฮะ ตัวโตเลยแต่ละตัว ดูไอ้บูโอ้ยขนฟูบุ้งเลย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับปล่อยให้เด็กๆเล่นแล้วผมก็ทำความสะอาด คอกของเด็กๆก่อนนะครับขนเยอะมาก ดูโอชิ